เอาเริ่มได้เลยนะอ่ะบิวกิ้นอยากเรื่องงานวันนี้เลยคอนเสิร์ตครั้งนี้สำหรับเรา
ครับ ก็ดีใจดีใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณชาอึนอูแล้วก็พี่เจฟด้วยครับก็ ครั้งแรกนะเป็นการเหมือนกับว่าสานความสัมพันธ์ผ่านอุ๊ยขอโทษครับ
ผ่านเพลง
ผ่านเพลงผ่านดนตรีเนาะก็ดีใจครับดีใจ
อืม
การเตรียมตัวนะคะบิวกิ้น
ก็จริงๆเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าก็เป็น part หนึ่งแล้วกันเนาะที่เรารับผิดชอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี part ที่อาจจะมี collab กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
พอเปิดออกมาหลายคนแบบคาดหวังเรื่องแบบความสามหนุ่มหล่อบนเวทีเดียวกันอย่างเงี้ย
โอ
ลูกพระเจ้าทั้งสามค้น
ก็ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับดีใจครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่ใหม่สำหรับบิวกิ้นบ้าง
ก็จริงๆของผม part ของผมก็จะเป็นหลักๆจะเป็น เพลงน่าจะเป็นเพลงตัวเองด้วยแล้วก็ผมว่า part ที่มันพิเศษอาจจะเป็น part ที่อาจจะไปเหมือนกับว่าข้ามไปร้องกับคนนั้นข้ามมาร้องกับคนนี้มีคนมาร้องในโชว์เราเราไปร้องในโชว์คนอื่นอะไรอย่างนี้มากกว่า
กับชาอูกระซิบได้ไหมคะ
ยังมี part ไหมมี part ชาติ
ก็ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ครับ
อืมอ่ะ
หลายคนคาดหวังหลายคนแบบ
คุณอาจจะ
คาดหวังกับโชว์นี้
ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ เคยเจอคุณชานูทีนึงที่เกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เคยคุยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปแต่เช้าไป
อ่า ยังไม่เคย อ่า
sound check แล้วก็ run through กันอะไรเงี้ยครับ
มันมีสิ่งที่กังวลไหมกิน
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างนะผมว่าก็ พอ มีศิลปินหลายๆท่านอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่าเราแบบจะเตรียมความพร้อมมาจะแบบไป จะได้แบบสมกับศิลปินแบบหลายคนท่านอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อย่างกับเจฟนี่เป็นไงบ้างสายร้องทั้งคู่
ก็จริงๆไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนงานนี้น่าจะเป็น ครั้งแรกแต่ว่าก็เคย เจอเคยพูดคุยกันมาบ้างตามงานต่างๆเวลาเจอกันอะไรเงี้ยครับ
อย่าง line up เพลงเลือกยากไหมว่าจะใช้เพลงไหนร้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นการแบ่ง part ของแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละคนจะมี part โชว์หลักของแต่ละคนแล้วก็ ดูว่า part ไหนที่จะ cross กันไป cross กันมาได้มากกว่าอะไรเงี้ยหมายความว่า ตัวผมก็จะมี part ที่มีศิลปินท่านอื่นมา cross ผมก็จะไป cross กับศิลปินท่านอื่นในโชว์ใน band ของเขาอะไรเงี้ยครับ
อย่างการมีโอกาสได้ขึ้นโชว์ในเวทีที่ใหญ่มากๆแล้วก็กับศิลปินแบบที่ดังมากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันพัฒนากินยังไงบ้างในฐานะศิลปินเอง
ก็จริงๆผมว่ามันได้ประสบการณ์ใหม่เนาะหมายถึงว่าทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเรื่องของวิธีการทำงานหรือว่าทัศนคติหรืออะไรต่างๆผมว่าการที่เราได้ไปอยู่ในโชว์เขาไป cross โชว์เขามันเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการทำงานเรียนรู้วิธีคิดของเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเติมอะไรใหม่ๆให้เราเอากลับมาพัฒนาตัวเองได้เลยก็จริงๆศิลปินท่านอื่นก็เป็น เป็นแบบระดับแบบสูงๆนั้นเราก็ไปเราก็ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวเล็กๆไปอยู่กับพี่ๆเขาครับ
แล้วเล่าให้ฟังเรื่องการซ้อมหน่อยได้ไหมครับว่ามันต้องแบ่งเวลายังไงให้กับอันนี้เหมือนกัน
ก็จริงๆส่วนใหญ่จะแยกกันซ้อมครับแยกกันซ้อมคือหมายความว่าศิลปินแต่ละคนก็จะแยกกันไปทำ part ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า part ไหนที่จะมีคนอื่นมา collab อะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของ blocking ที่แต่ละคนเตรียมแล้วก็ จัดการของ part ของศิลปินนั้นอื่นส่งไปให้เขาเตรียมตัวของเขาเองตอนที่จะมา cross กันอะไรเงี้ยเช่นกันหมายความว่าของคนอื่นทั้งท่อนร้อง arrangement หรือว่าอะไรต่างๆ blocking อะไรเงี้ยก็จะส่งกันข้ามไปข้ามมาคือส่วนใหญ่จะเป็นต่างคนต่างดูแล part ของตัวเองแล้วก็ดูว่า part ไหนที่จะมีคนอื่นมาก็เตรียม เหมือน บทมาให้เขาอะครับเตรียมโชว์ที่เราวางไว้แล้วก็ให้เขาไปดูมาอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่า
ไม่ใช่แค่แฟนๆในไทยเองต่างชาติก็รอติดตามคอนเสิร์ตนี้เยอะเลยเหมือนกันนะกิน
โอ้ดีใจดีใจครับดีใจที่จริงๆผมว่าการขึ้นคอนเสิร์ตรวมที่มีศิลปินหลายท่านอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ไปเจอกับคนใหม่ๆเจอกับแฟนเพลงใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงตัวเราก็จะได้ไปฟังศิลปินท่านอื่นเขาทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์เป็นประสบการณ์
ให้กินฝากแล้วกันค่ะพรุ่งนี้แล้วไงคะฝาก
ฝากพรุ่งนี้แล้ว
ครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับผมสำหรับ งาน KonnecThai เนาะก็จะมี คุณชาญอูนะพี่เจฟแล้วก็มีผมนะครับก็ยังไงฝากทุกคนนะครับเข้ามาดูกันแล้วก็หวังว่าจะ enjoy กับโชว์ในแต่ละ part แล้วก็โชว์ที่พวกเรา รวมทำด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะ ล่าสุดที่ไปกุชชี่มา
ครับ ก็ดีนะครับดีเป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากสำหรับผมเลยจริงๆเป็นการไปทริปแฟชั่นครั้งแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่เซี่ยงไฮ้มาก็รู้สึกว่า มีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้ไปเจอศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยไปเจอกับทีมงานของทางกุชชี่ที่เขาก็เดินทางมาจากอิตาลีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ exhibition เขาเป็นจริงๆงานนี้เป็น worldwide event นะครับหมายความว่าเป็นแคมเปญ worldwide แล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าในระดับของสเกลการงานของเขาอะไรเงี้ยหรือว่า อะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเราได้รู้หรือว่าได้เห็นอะไรใหม่เยอะมากๆทั้งประวัติศาสตร์ของแบรนด์รวมถึง วิธีคิดหรือว่าแต่ละคอลเลกชันที่เขาทำมาอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากดีมากจริงๆก่อนไปก็มีการศึกษาไปก่อนดู paper ดูอะไรต่างๆแต่ว่าพอไปเจอของจริงผมว่าพอมีความเป็น immersive มี installation อะไรเงี้ยเราก็ ตื่นตาตื่นใจตื่นใจใจแล้วก็ประทับใจมาก
ธีมเสื้อผ้าวันนั้นบิวกิ้น
ก็จริงๆผมเปลี่ยนชุดเยอะมากนะจริงๆต้องขอบคุณทาง Gucci Thailand ที่เขาเหมือนกับว่า จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างดีอะไรเงี้ยแล้วก็วางแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยให้เราได้ไปดูให้เราได้ไปเจอแล้วก็จัดการเรื่องลุคเรื่องอะไรต่างๆให้เราเรียบร้อย
พี่กองไทยออกมาเล่นในทวิตเลยบอกไปเจรจาซื้อหุ้นกับเขา
โอ้ไ
แซวแซว
แซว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 
ม่กล้าไม่กล้าเป็นเหมือนเป็นแฟนคลับคุณมาโคละกันไปเจอก็ไป
เนี่ย
ทักทายสวัสดีอะไรเงี้ยครับผมไปแบบพูดคุยนิดหน่อย
คนฮือฮาเลยนะตอนที่กองเพลงอ่ะ
เออ เออคุณฮาเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ไหวไม่ไหว
เออเออ
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ใกล้ใกล้วันเกิดพีพีแล้ว
แบบใกล้วันเกิดพีพีแล้ว 30พรุ่งนี้
ครับ เอ้าเหรอฮะใกล้แล้วเหรอฮะ
ใช่เราเตรียมอะไรมาจากโน่นหรือเปล่า
เอ้านี่วันเกิดพีพีเหรอฮะ
มา30 พรุ่งนี้
อ๋อตายอ๋อพรุ่งนี้เหรอโอ้ยตายแล้ว
อันนี้แกล้งไม่รู้หรือเปล่าคะ
แจ้งไม่รู้
ทำยังไงดีเนี่ยแบบ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เออ ดูมีพิรุธนะ
ดูมีพิรุธ
ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเนี่ยโอ้ยตายแล้วว่างหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เราว่างหรือเปล่าเนี่ย
ฝั่งมันทวงของขวัญหรือยัง
เหรอ ก็ยังไม่ได้มีทวงมานะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็จะ พูดว่ายังไงดีอะ
บ่นเรื่องต่างหูเรื่องแหวนเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
เขาน่าจะมีหมดแล้วฮะน่าจะมีหมดแล้วเราก็อาจจะดูอะไรที่เราอยากคิดว่าเหมาะเขาอยากให้เขา
อ่า
ใส่อยากให้เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แสดงว่าเตรียมไปแล้ว
แสดงว่าดูไว้แล้ว
อ้าว
<laughs> โอ้มาแล้วเมื่อกี้ดูแล้ว
ตายละ ไม่รู้ผมไม่รู้เลยเอาวันเกิดพรุ่งนี้เหรอฮะ
อ่า
อันนี้ผมก็นึกว่าวันเกิดแบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดทั่วๆไป
แต่เขาไม่ได้มีเปรยๆใช่ไหมว่าเฮ้ยยังขาดอันนี้อันอะไร
เขาก็เปยไปเรื่อยอะเขาก็พูดอยากได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆผมว่า พีพีเขาก็พูดเล่นๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขา เราซื้ออะไรผมว่าอะไรที่เราตั้งใจซื้อให้เขาแล้วก็ ผมว่าสิ่งที่มันมีความหมายมัน เราอยากให้เขาอะผมว่าเขาก็ประทับใจหมด
แสดงไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของที่มีค่าหรือว่าราคาสูงเลย
ใช่ครับ มีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าทางจิตใจ
อ่าของทำมือไหมคะ
อะไรนะฮะ
ของทำมือ handmade อะไรอย่างงี้ไหมคะ
handmade ทำเอง
แฮนถัก knitting เลย ถัก knitting เหรออ่ะเอามาให้ผ้าพันคออย่างเงี้ยเหรอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าจะให้อะไร
อ่า
แต่พรุ่งนี้เราขึ้นไปที่คอนเสิร์ตนะ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ยังไงเราเตรียมยังไง
ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมอาจ
จะไปเซอร์ไพรส์เขายังไง
จะย้อนหลังหรือว่าอาจจะไปก่อนไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดู
โอเค
ล่าสุดที่ประกาศออกมา fan meeting ทำไม meeting คู่กัน
ครับ
หลายคุณไทยตกใจเลยแฟนคลับไม่จัดคู่กันต่างประเทศครั้งแรกเลือกไปจัดต่างประเทศ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกก็ ผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของโควิดด้วยอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเราอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าเราอยากจะ ไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศที่เหมือนกับว่าเขาก็สนับสนุนแล้วก็รออยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า พอในช่วงนี้ที่สถานการณ์มันดีขึ้นประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแบบก็เริ่มมีคนเขาไปแฟนมิตต่างประเทศกันแบบ เยอะมากขึ้นแล้วแต่ทางเราก็ยังไม่ได้มีเลยอะไรเงี้ยจริงๆก็มีทางคุยกับทางพีพีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะไปพบปะกับแฟนๆต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยไปขอบคุณเขาบ้างที่เขา ให้การสนับสนุนเราข้ามมาถึงประเทศไทยถึงตรงนี้ที่เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลย คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบวางคิวได้อะไรได้อะไรเงี้ยก็เลยไปกัน
แฟนคลับแฟนไทยฝั่งไทยอาจจะแปลกใจว่าการ fan meet คู่ครั้งแรกของทั้งคู่แต่น่าจะเป็นที่ไทยไหมจะไปเปิดที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่าแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยมันอาจจะพูดยังไงอ่ะ มันเหมือนกับว่าพอเราไปทัวร์ปุ๊บเราก็จะไปต่อติดกันอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าพูดเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่า
ต่อกันไป
ในไทยส่วนหนึ่งนะเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในไทยเราก็ได้เจอแฟนๆอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นในลักษณะของแฟนมีตในวันนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เจอได้ทักทายได้ขอบคุณ ได้ พบปะกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ากับแฟนๆต่างประเทศเรารู้สึกว่าพอมีช่วงเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่าด้วยเรื่องของความเหมาะสมเรารู้สึกว่าเราก็เลยเสียบรูนี้ไปกับทาง PP คิวทาง PP ด้วย
ไฟบินอาจจะเต็มนะแฟนคลับบินตามไปดู
ส่วนแฟนๆไทยผมว่าจริงๆแล้วแฟนมีตคู่ก็ จริงๆมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมว่าพอมันเป็น ที่นี่เนาะบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความพูดว่าไงอะ limitation น้อยกว่าเรื่องของสเกลเรื่องของการวางโชว์เรื่องของทีมงานคนทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มัน พิเศษสมกับการที่เราได้ มี มือไม้ต่างๆครบขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าเราทำเราอาจจะต้องมาใช้เวลาการเตรียมงานที่โดยละเอียดแล้วก็เยอะกว่า
แสดงว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้
มีครับมีครับ
แล้วที่ต่างประเทศนี่กี่ประเทศ
สามประกาศมา
ประมาณ 80,000 กว่าประเทศ
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะไม่เยอะ
80,000 กว่าประเทศก็คิดว่า ฝันอยู่ไม่ใช่
อ่าโอเค
ฝันอยู่ ก็ตอนนี้วางไว้3ครับ3เมือง3เมืองครับผม
จริงๆมันเลือกยากไหมคะก่อนที่เราจะแบบไปไหนบ้างเพราะว่าแฟนๆเรามีหลายประเทศเลย
ก็ ได้สามมือ
ก็จริงๆผมว่ามันอยู่ที่ จังหวะโอกาสด้วยอะไรเงี้ยความเหมาะสมอะไรเงี้ยเรื่องของฮอลที่ว่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของ routing ที่เราไปด้วยอะไรเงี้ยเลยได้ไป3เมืองนี้ครับผม
แปลว่าหลังจากนี้อาจจะมีเพิ่มอีก
ก็จริงๆก็มีคุยอยู่ตลอดนะครับผมว่ามันก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย เติมหัวเติมท้ายหรือว่ากลับมาแล้วอาจจะไปอีกรอบนึงก็เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้อาจจะไปเมืองอื่นๆด้วย
อ่าโอเค
อ่ะพี EP อัลบั้มก็จะ pre-order แล้ว
ครับ pre-order แล้วตอนนี้ จะปิด pre-order วันที่1พฤษภาคมนี้ก็ใกล้หมดแล้วตอนนี้จริงๆก็เริ่มเผยให้เห็นแบบ
เออ
detail รายละเอียดข้างในแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า
ไม่ลูก
<laughs> เออนั่นแหละโอเค
EP
EP อัลบั้ม
ครับ Love Apprentice นี่ก็เป็นอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่ามันเป็นเรื่องราวหรือเป็นไดอารี่ของช่วงชีวิตผมในช่วงเวลานี้นะผมก็รู้สึกว่า
pre-order
ก็ดีอยากให้ทุกคนแบบเก็บมันไว้เป็นความทรงจำรวมถึงตัวผมเองด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็น ความคิดเป็นทัศนคติเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกในวันนี้อะไรเงี้ยยังไงก็ใกล้จะหมด เขาเรียกว่าหมดอะไรนะ หมดเวลาแล้วครับก็ยังไงฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
อ่า
อ่าโอเค
ขอบคุณครับ